Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place.
ขณะนี้เราจะมุ่งสู่จังหวัดอยุธยานะครับพาไปนำแนะนำเที่ยววัดวัดอะไรบ้างครับคุณเต
ก็จะมีวัดใหญ่ชัยมงคล
อ่า
วัดพนัญเชิง แล้วก็เราก็จะดูวัดแถวนั้นไปเรื่อยๆครับ เจอวัดไหนก่อนเราก็จะเข้าไปอ่าไหว้สักการะต่าง
เป้าหมายของเราครับวันนี้เก้าวัด
ๆ นี่เราได้ผ่านมาวัดแรกแล้วครับ วัดแรกที่เราเข้าไปก็คือ วัดอ่าชัยโย
ชัยโยวรวิหารครับ อารามหลวงพระอารามหลวงครับ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
โอเคครับงั้นเราเดินทางกันต่อครับ
ครับ
Take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. All my memories gather round her. Mine as a lady, stranger to blue waters.
อ่า เอาละครับ เราก็มาถึงนะครับวัดแรก วัดใหญ่ชัยมงคลเราจะไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
แล้วเดี๋ยวตามเข้าไปดูครับ
To the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road.
ครับตอนนี้เราก็มานมัสการ ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ตามไปสักการะกันครับ
All my memories gather round her. Mine as a lady, stranger to blue waters. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place.
I belong. West Virginia, Mountain Mama.
ครับหลังจากเราทำบุญแล้วก็รู้สึกสบายใจเป็นธรรมดาครับ
โล่งอกครับวันนี้
โล่งอกครับ หลังจากนั้นเราก็จะพาเข้าไปดูเป็นสถูปเจดีย์เก่านะครับ ของวัดใหญ่ชัยมงคล
ทางด้านนู้นเลยครับ
ไปเรื่อย
ทางด้านนี้เลยครับตามมา
ๆตามมาเรื่อยๆครับ
ทางขึ้นชันมากๆ
อายุเยอะๆนี่เรา ระวังครับทางมันสูงมาก เพราะ หนุ่มๆอย่างเราควรมาตั้งแต่หนุ่มๆครับไม่งั้นแก่แล้วอาจจะไม่ได้มา
Take me home to the place I belong.
โอ้ ได้กลิ่นอายของ กรุงศรีอยุธยาเลยครับ
คนโบราณนี่เก่งจริงครับสร้างเจดีย์แบบนี้ได้
ครับ นี่คนคงมาสักการะเยอะครับรอยสึกของพื้นต่าง
Take me home to the place I belong.
ๆนี่เราก็ขึ้นมาถึงตรงข้างบนของเจดีย์นะครับ มองไปข้างล่างนี่ นักท่องเที่ยว วิวต่างๆ สวยงามมากครับ
ไม่เคยนึกเลยนะครับว่า คนโบราณจะสร้างวัดได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดจริง
Memories gather round her. Mine as a lady, stranger to blue waters. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country road.
นี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้ต้องจบลงอย่างรวดเร็ว และวัชมาโพธิ์ทอง ได้จากเราไปแล้ว จบ
สวัสดีครับ อ่า ก็คงต้องถึง อ่า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพอดีเวลาของเราก็
หมดลงแล้วครับวันนี้
หมดลงแค่นี้ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่
อย่างอย่างสมมติว่า
วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าแล้วกันนะครับ
แล้วพบกันครับ
โอเคครับ
มันจะมีสายรัดซึ่งเป็นอะไรเงี้ยเออมันจะมีแบบที่ว่าไม่ให้แบบด้านหลัง บอกมาว่าอยากได้อะไรคือเดี๋ยวหาให้ ถูกต้องไหมครับ
West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, country roads, take me home to the place I belong.
West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, take me home. Down country roads, take me home. Down country roads.